Yes, bus one.
Yeah, bus one. Yes. Oh yeah. I I forgot bus one or two. I forgot.
So overnight bag has to have like all your swimsuit stuff.
อืม
It has to have your pre-dip
นั่นแหละอย่างที่ทุกอย่างที่บอกอะทุก
and one good dress you have talent stuff, talent wear
คนว่า ไม่มันไม่ได้เหนื่อยกับการทำกิจกรรมเยอะแต่ ทุกคนเข้าใจไหมว่าการที่อยู่นิ่งๆอะ
whatever you need
มันจะมีความล้ามากกว่า
Talent wear, I don't think so. It's just talent practice to say if you want to practice talent.
get feel ปะ เออ
Anyways, and then one good
มันจะ คือแบบว่าล้า
dress. Okay, talent wear and then one good dress.
อืม แล้วก็เหมือนแบบ
Yeah, you have, you get you have to
บางทีอ่ะอันนี้อันนี้เข้าใจนะในเรื่องของ
just keep one extra dress. You never know.
เออ schedule อ่ะแต่บางทีเขาแบบ ตารางเขาเปลี่ยนแบบ รายชั่วโมงอ่ะคือคืออ่ะอ่ะถ้าเป็นรายวันเรายังเข้าใจได้อ่ะแบบว่าเออกลางวันอย่างนี้กลางคืนอีกอย่างอันนี้เข้าใจได้แต่คือเปลี่ยนทุกชั่วโมงก็เลยงงง get feel ปะ อืมเราก็เลยกลัวแบบมันจะมีปัญหาอะไรเงี้ยการแบบ
Well, I'll make ponytails.
ความเข้าใจผิดอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามจะถามให้ดีมากที่สุด
Yeah, I might
เขาไม่อยากให้แบบนี้เกิดการผิดพลาดเลย
I might make
ขอบคุณนะคะ อากาศที่นี่เหรอคะเนี่ยเพิ่งได้สัมผัส
I have still been on.
เขาเรียกอะไรอากาศข้างนอกเพราะว่าปกติอยู่แต่ในโรงแรมก็ร้อนเหมือนที่ไทยเลยค่ะแต่ว่า จะบอกว่าร้อนน้อยกว่าไทยไหมก็ไม่นะ ร้อนพอๆกับไทยเลย ร้อนพอกับไทยแต่ว่า อืม ร้อนน้อยกว่าเพราะว่าถ้าถ้าไทยคือตอนนี้หน้าเมือกแล้ว ตอนนี้หน้าเมือกแล้ว อ๋อฝากขอจอขอใจหน่อยนะคะจะได้เปิดการมองเห็นหน่อยเป็นกำลังจุ้งกำลังใจให้หน่อยนะ
I'll bring my water.
ก็ไม่รู้ว่า เดี๋ยวนะคะ ไม่รู้ว่า schedule ต่อไปคืออะไรคือคือเขาส่งมานะส่งตารางมาแต่ทุกอย่างก็คือไม่ได้ตรงเลยทุกอย่างเวลาไม่ตรงทุกอย่างไม่ตรง เราไม่อยากเบลมใครแต่เราแค่รู้สึกว่าแบบว่าเรื่อง schedule มันก็แบบแอบสำคัญนิดนึงอ่ะอืม แต่ก็พยายามแบบโอเค ทำความเข้าใจกับมัน Maybe no. <laughs> เขาบอกเขาถามว่ามีคนหายไปไหมแล้วถ้าสมมติว่ามีคนหายแล้วเราจะรู้ไหม งง ใช่ค่ะแต่งหน้าเบาเพราะว่าเขาบอกว่า มันเป็น feel travel อะแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องการความใสๆบ้างอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องถมเยอะไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็โอเคนะเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเราก็ต้องเสิร์ฟอะไรซ้ำๆมาแบบขนตาหนักๆคอนแทคเลนส์อะไรเงี้ยแต่สิ่งที่จะเสิร์ฟซ้ำทุกวันก็คือ dolly eye นะคะบอกเลยว่าจะเติม dolly eye ทุกวัน คือ ชีวิตขาด dolly eye ไม่ได้ ไม่ได้เลยอุ๊ยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวขอกินวิตามินก่อนได้ปะ ไม่อย่างนั้นนะคือตอนเนี้ยน็อกนะ ถ้าไม่ได้กินวิตามินอะ แล้ว แล้วคืออย่างอย่างแบบพรุ่งเนี้ยมันเป็น competition น่ารักจัง แล้วคือพรุ่งอย่างพรุ่งเนี้ยมันเป็นวันการประกวดเห็นปะเราก็ต้องได้แต่งหน้าเข้มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็สลับสลับกันไป เราจะได้ไม่เบื่อคนดูจะได้ไม่เบื่อ เนาะ ใจจอยหมดหมดยุคแต่งเต็มทุกวันแล้ว แล้วคือแบกมาจากประเทศไทยแล้วก็เพิ่งรู้ว่าที่นี่ก็มีขายเหมือนกัน Can I open for me please? Some soup chicken chicken soup. Yes, thank you so much. But smell so bad. แป๊บนึงนะแม่ ฉันต้องเขาจึงมากแป๊บนึงนะ อยากให้คนส่งพลังใจแรงกินแบรนด์ให้หน่อยตอนนี้ ชุดตามชาติจึ้งมากค่ะก็ก็ต้องบอกเลยว่าเออ ทางทางเราปรึกษากับทั้งสองทีมเลยคือทีมที่ดูแลเราคือทีมขอนแก่นแล้วก็ทีมไทยแลนด์ว่าแบบจะเอาชุดไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราต้องการชุดที่อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สลวยสวยงามอ่ะเออแล้วก็แบบว่ามองแล้วก็ get ว่าสวย get ถูกปะ เอ่อมองแล้วดูพลิ้วไหวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งชุดชุดของขอนแก่นก็ตอบโจทย์เราก็เลยเลือกชุดนี้นะคะแถมแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืม ประวัติอะของชุดอะไรเงี้ยก็ดูน่าสนใจแล้วก็เรารู้สึกว่าการมี การมีลูกเล่นกิมมิคกับ part อะไรเงี้ยตอนเดินเราจะได้ดูสนุกขึ้นคนดูสนุกขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อ๋อขอบคุณนะคะคุณแปดแสนประสบความสำเร็จครับ โอ้ thank you so much นะขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ เอ๊ะมีหรือเปล่ามีคนให้ของขวัญไหมเนี่ยอ๋อขอบคุณค่ะ ต่อไปกิน energy กันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้จะหลับแล้ว เดี๋ยวมีซ้อมเต้น opening dance opening show ก่อนรอบชุดว่ายน้ำพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้เต้นมีเต้นนิดนึงไม่นิดอะหลายแปดอยู่เต้นหลายแปดก่อนแล้วก็ เต้นหลายแปดแล้วก็ค่อยเดินชุดว่ายน้ำ อืม อืม แต่สิ่งที่ชอบไต้หวันนะ หลังจากที่นั่งนั่งชมวิวชมนกชมไม้มาเนี่ย รู้สึกว่าที่เนี่ยต้นไม้เขาเยอะมากเลยอะอยากให้ประเทศไทยมีต้นไม้เยอะแบบนี้บ้าง มันดูแบบถึงแม้ว่าดูร้อนแต่มันก็ดูแบบเออดูเย็นๆอะ อืม Do your best นะ beauty ค่ะ Thank you Christina I miss you so much อ่ะ อะไรที่เป็นประโยชน์มักจะไม่อร่อยเนาะ The next we have to go some park. We maybe in schedule I I recheck. We have we have to go eat no eat pizza. <laughs> You see you see again I confuse. <laughs> Yeah, I confuse. Yes, you have time this time, yeah, around this time we have to eat pizza. Huh? I confuse. But let me check again. พกขนมนมเนยมาพกยูโรมาจากประเทศไทย ไม่ใช่อะไรนะ พูดอะไรไม่ออกเพราะอิ่มมาก เป็นครั้งแรกที่รู้สึกกินอิ่มขนาดนี้ เพราะอย่างที่เคยบอกว่าเราเราไม่ได้เรื่องมากเรื่องกินแต่ว่าถ้าอะไรเรารู้สึกว่าเราไม่อยากกินเราก็ไม่กินแค่นั้น แล้วแบบเขาแบบเหมือนแบบว่าให้กิน junk food อะไรเงี้ยเราไม่ชอบไงเราก็เลยไม่กินแต่วันเนี้ยเขาพาไปกิน hot pot มันก็โอเคมีแบบ มีเนื้อสัตว์มีผักอะไรเงี้ยมันครบห้าหมู่ดี เนาะ บอกไม่ได้จริงๆว่าอ๋อ แล้วก็ต้องแยกกับ roommate เพราะว่าเขาอะจับกรุ๊ป จับกรุ๊ปให้แบบมันมีห้ากรุ๊ปอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบต่อจากเนี้ยตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปอะไรเงี้ยจนถึงจบการประกวดอะคือจะต้อง keep กลุ่มนี้ตลอด get feel ปะแล้วเราก็ถูกแยกกับ roommate เนี้ย เราก็เลยแบบว่าโอเค fine แต่ก็งงนะ feel แบบว่าอืม เราก็อยาก make friend กับทุกคนอะไรเงี้ย เข้าใจแต่ไม่เข้าใจอ่ะ get feel ปะ เนี่ยคือเหมือนแบบนั่งก็ต้องนั่งแบบใกล้ๆกันต้องนั่งอยู่รวมๆกันอะไรเงี้ย คือและอนุมานเด็กน้อยอยู่ คุณบิวสวยจังขอบคุณนะคะ อุ้ยเดี๋ยวถ้าถึงสองหมื่นหัวใจแล้วเดี๋ยวจะจะทำอะไรอ่ะจะนอน พี่ไม่ไหนเหรอคะ หมายถึงว่าตอนนี้เหรอพี่มาประกวด ไม่รู้เลยอ่ะเอาจริงๆ คือ ถาม staff staff ก็ไม่รู้บางคนเขาก็ไม่รู้บางคนเขาก็ not sure เขาตอบแต่ว่าไม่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 ชัวร์ไม่ชัวร์นะคะไม่ชัวร์นะคะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเข้าใจหมดเลยอะเพราะเรารู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ การประกวดมันมันคือการที่ทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเหมือนเราก็แค่เตรียมร่างกายให้พร้อม แค่นั้นเอง เตรียมร่างทางร่างกายแล้วก็เตรียมจิตใจด้วยนะ เพราะบางทีอะบางอย่างมันก็แบบ กระทบกับใจอะไรเงี้ยบางสิ่ง มันก็ต้องมีบ้างแหละสงครามนางงามอะ คน ก็ไม่คิดว่า international ก็จะมีเหมือนกัน ล้อเล่น <laughs> ไม่มียังไม่มี ยังไม่มี สงครามนางงามเหรอ ไม่มี ที่นี่เขาอยู่กันแบบน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหม่ำขอบคุณนะคะ เลยไม่สนุกเลยปะ ไม่มีเรื่องให้เมาเพราะว่าไม่มีอะไรเลยทุกคนแบบว่าน่ารักน่ารักต่อกัน คือด้วยความที่เป็นเวทีการประกวดที่แบบค่อนข้างที่จะเรียบร้อยด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเน้นแบบ feel นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เน้น feel แบบ entertainer อืม feel นิ่งๆ feel แบบเรียบร้อย ซึ่งขัดกับ เอกลักษณ์ของเรามาก แต่เราก็นิ่งนะ โอ้ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ อยากอยากอยากรู้ว่าเขาจะปล่อยเราไปช้อปปิ้ง เขาบอกว่าไต้หวันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะรองเท้าถูกอะไรอย่างเงี้ย ไนกี้ไนกี้ โอเค นี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงก่อนนะเพราะว่าตาจะปิดแล้วจริงๆคือพอกินอิ่มปุ๊บ หนังตามันก็เริ่มที่จะ หย่อนลง อืม ขอบคุณค่ะพี่บูม so cute thank you ขอบคุณนะคะเริ่มติดกันแล้วแดดแดดส่องแล้ว แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่ พวกเราสดใสยิ้มให้แก่กันพรุ่งนี้อย่าลืมนะติดตามชมได้เวลาไม่รู้ไม่ชัวร์ ว่าจะเดินกี่โมง แต่น่าจะบ่ายๆเย็นๆแหละ ใช่พี่ง่วงมากตอนเนี้ย พี่ต้องการ take a nap แป๊บหนึ่ง เพราะว่าค่อนข้างที่จะตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้าเป็นเรื่องปกติมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราควรหลับคือเวลา นั่งรถ แต่อยากมาทักทายทุกคนก่อนไง เผื่อมีบางคนคิดถึงซึ่งมีไหมไม่รู้ โอเคค่ะไปแล้วทุกคนค่ะหาอะไรกินด้วยนะเพราะว่าที่ไทยน่าจะประมาณบ่ายโมงสิบห้าสิบห้าปะ ประมาณนั้นหาอะไรกินหาอะไรกิน แล้วก็ enjoy การใช้ชีวิตแล้วก็ถ้ารู้สึกว่า อืมอยากหาอะไรทำอยากดูอะไรสนุกก็ดู Face Off Beauty International นะคะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณสำหรับของขอบคุณสำหรับการคอหน้าจอด้วยนะคะ บ๊ายบาย See you tomorrow.